แกเราเสาตัวนั้นมาเสียบล่างพี่ขอบน้ำพี่ ก็บอกให้แกตั้งแต่แรกก็บอกฟัง
หาปลาครับหาปลาวันนี้วันหยุด
เออลงมาเสียบพี่เอาแหบ้างแล้วนั่น ได้ว่าล่ะเสียบลงลง ลงมาอีกลงมา
อืมอะไรเหรอทั้งนั้น
จับหัวจับไทยนี่ไว้เด้อ หุ่นหัวเจ้าก็ไปหุ่นไม่ค่อยเสียบไว้เจ้าเรา เอา จับหัวจับไทยไว้อะ
อืม
ดึงไปคู่กันเลย
นี่ไทย ราคาผูกข้างนี้ให้
อืม
ดึงดึงไปพูเลยเออ
เจ้าก็ปล่อยตัวนั้นข้างล่างอันนี้หัวมัน นี่
นี่ละ
นั่นแหละที่เจ้าจับไข่มันนั่นแหละอันนี้ตีนมัน
นี่ไทย
ย่างตรงเข้าไปนี่เลยนะเข้าไป
เดี๋ยวเฮากักแล้วเฮาเฮาต้องเอาผักตบขึ้นแม่นบ่นี่
แมน
ตบขึ้น
ดูดูด้วยครับผักตบ
ทางนั้นอยู่ในนี่
โอ้ยผักตบพุ่น
เออนี่ละ
เฮาต้องเอาผักตบขึ้นก่อนเบิ่งสภาพก่อนครับ อืม ไปหันหน้ามาเขียว เอาสู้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 นิ้วเอาสู้สู้วันนี้
อันนี้คืออันนี้ดิ
มี วันนี้มีมีปลาไปฝากน้องสตังค์แน่นอน
ฟองเรา บอกเป็นฟองแล้ว
อะไรกันนอน
อ่า
เออไปเข้าไปทั่วเป็นข้องเลย
เออ
เอา โอ้
ไอ้ที่ปลาแล้วป่ะเนี่ย
จับเลย พี่เข้าพี่
ไป
เอาปล่อยตีนมันกันเอ็นไปนำกันเลยบ่
ไป
เอา
ดึงมันอันนี้ไปก่อน
มันสิไปใส่เท้ากักปลาเนี่ยนะปลา
ลากไป
ไป
ไล่เขาพักตบหมดแล้ว
ไป โอ้จัดการไล่ตีน
ปล่อยเครื่องเห็นแล้วนั่น เออลากตีนไหม
ปล่อยตีนไว้เอาให้มันจมจมลงดินนี่ตีนมันนี่ข้าเขาตบอยู่ จะไปดึงอย่างนั้นตีนมันความแล้ว ขวามือตัวน่ะมันความกันอยู่นั่นน่ะ ปล่อยความไปทั้งพุ่น
เอาเขาไหน
ความมาทางนี้
ทางไหน
ดังนะเห็นบ่เนี่ยมันขึ้นอยู่นี่
เดี๋ยว
โอ้ย เนี่ยเอาไป
อ่าอ่า
เอาตีนลงพักตบไล่ออก ไล่ออกข้างนอกเลย เนี่ยบ่เคยหาหาไว้นะ
เออ
ไม่ได้เป็นรอบนะ
เออ
ไปยังไปให้สุดตีนเอาไปให้
เอาไป
ไปเลย
ไปสุด
สุดพอพุ่นเลย
ขึ้นเลยขึ้นฟ้า
อย่าไปเสียบไว้อย่างนั้นมันก็ออกข้างพุ่นละ
ฟ้าปักตบเลย
ไปขึ้นไปให้สุด สุด ขึ้นไป
อ่ะเอาไว้สุดแล้วค่อยได้ย้ำลงทีเดียว
เอา วางลงเอาหัวขึ้น เอาตีนไปขอบ ดึงหัวขึ้น
คือที่ไหน
เอาไม้เสียบแล้วก็ มัดโลดมาเนี่ยไปลึกๆเออดึงไปอีกเอาจนว่ามัน
เฮ้ยเฮ้ยกันหมด สนสนอก สลิดสลิด
เอามัด มัดเอาเสียบไว้ข้างเนี่ยโอ้ไปซอยแล้วไปซอยแล้ว
เสียบไม้ไว้
ดึงไปเลยเดี๋ยวค่อย
เอาพี่มัดบนนี่เอา
ยื่นตีนลง ดึงไปเลย
ปล่อยเดี๋ยวไล่ตีนเอง
อ่าดึงไป หายคอเด้อคอยที่ย่ำตีนลงแล้ว
บ่บ่เดี๋ยวย่ำเองขึ้นมาลดไปซอยล้อมัดน่ะ
อ่า
มันเลยท่านนั้นมันก่อน
อ่าให้ผู้เชี่ยวชาญ ให้ครับให้
อ่าต้องเชื่อฟังผู้เชี่ยวชาญ
บัดไหนได้หากินง่ายเขาเฮ็ดกันจังซี่แหละได้ปลา
อืม
ระดับดังหัวบ่เป็นได้ผม ดึงขึ้นไปหัวน่ะ
คนไหนชดด้วยพี่คนไหนชดด้วยพี่
นี่
เอายังมัดตึงๆให้มันตั้งคือตัวแรกน่ะ
บัวได้
เอาเดี๋ยว เอา มา มา
ดึงแม่เนี่ยหัวเนี่ยดึง
ตัวใหญ่บ่
โอ้ใหญ่อยู่ของมันน่ะ
โอ้โหโซ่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 
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่เอา
ว้า ย โอ้นี่บ่ใหญ่
เอาแม่
เอาเอาใหญ่ใหญ่นะเฮา
ก้อนขึ้น อย่าไปเฮ็ดจังซั่น
ติด ดัง อ่า
โอ้หลุมมันอยู่นี่
ลุมอ่ะ
ปลานิ่นเป็นมันอยู่มันเป็นหลุมเลยเนาะ
แองเลยน่ะ
นี่นะ ชนมืออยู่ เอาตีนเจ้าเดี๋ยว
ต้องเฮ็ดให้นี่พ่น
นี่ละครับนี่สำนี่พอดีกินสำนี่
ตำไปบุญแล้ว
นี่นี่ไอ้นั้น
เดี๋ยวตัวใหญ่หลาย
จับเร็ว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 ตัวใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับไว้ก่อน ก็จับที่กัน
เขากวนทางนี้ไปตำไปบุญแล้ว
เออเออ ว้ามันหนีไปฟังพุ่นเหรอปะ
นี่ทางออกคือกันแล้ว
แผนกเก็บ
อันนี้แผนกเก็บด้วยสิ
อืม
เวียงขึ้นไปดีๆเออละ
อุ้ย
เฮ้ย เอาแม่
อืม
เสียของเบิดหมูเฮ็ดหยังอ่ะ โตบักไงเฮ้ย
เอาได้เอาให้ได้
ได้ยังมันหลุด
รุดแล้ว
โตบักไง
โอ้ย
เสียของเบิดเฮ็ด
ใส่ว่าโก้ซอยสามนั่นมาแท้มาแล้วโก้
เสียของเบิด ตัวนึงกินได้สามสี่คนหมดเด้อ
เออ
อืม
แม่นบ่ไอ้
แม่นเนี่ยตัวใหญ่
หักคอแม่งเลยมึงเนี่ย
ตัวผมเลยรอบแรก
เออ
ย่านมันใหญ่ตัวซ้ำนั่นไหม
มามาไอ้นะ
ไอ้ยังอีก
แก้มือแก้มือเจ้าบอกแก้มือเอามาจับนะ
แก้มือ
อ๋อเร็วๆเดี๋ยวมือเอาเอาโซ่โซ่บังก่อนเด้อจับได้จับโซ่โซ่ให้เบิ่งแน่
มันติดนี่
ตัวซ้ำนี่บ่
เออโอ้ โซ่ให้เบิ่งแน
ไอ้โตเมื่อกี้มันให่ญ่กว่า
โอ้ยบักเถอะอีกแล้วบักหาเอ้ยกูโล
โซ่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 
โตซ้ำเก้านั่นน่ะนะ
เออ
โอ้ย นั่นละใหญ่มันน่ะไอ้โตเมื่อกี้ใหญ่กว่าเด้
เฮ้ย นี่บ่โอ้นี่บ่ใหญ่
คอยว่างเข้าพี่มั้ง
ใส่โซ่บังเด้อโซ่บังดู
เกือบบุโยมนึงจะหลุดออกฟางแหกดใส่ไข่หำนะ
เม่นเทพบ่ปะเนี่ย
โอ้ยนี่ละบักนี่ละ
ฮะเอออันนี้แท้อยู่
ไหนดู
บักนี่ละ
จับโซ่บังดูโอ้โหนี่นะบักนี่ละ
ก็นี่ละบักหลุดบักนึงนี่ละ
นี่เออใหญ่อยู่ครับใหญ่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 
ไงวะ
เออแต่ตัวนี้คืออยู่ที่ตัวใหญ่นี่
เออตัวนี้คืออยู่
อืม นั่น
เมื่อตัวนี้ก็ซ้ำตกเบ็ดพุ่นเด้อเนี่ย
อืม
เออ
แปลงร่างแล้วแผนกนี่ มาพอน้องสตางค์แปลงร่างแล้ว
เปลี่ยนมือถามมือไหมมัน
อืม
เบิ้งเบิ้งมันอยู่ในว่าว ไว้
โอ้เลยใส่ไม้กันสั่นเนาะ
จับทั้งพูดไว้เอา
อยู่บ่
ยังดอกนี่ เอาให้ได้เด้อครับอย่าให้พลาดเด้อ
นี่คือเป็นตรง
โอ้ตึกตึกอยู่
อยู่นอกเนี้ย
บ่อยู่เนาะมันต่ำทั้งไทย
นี่
เจ้า
นี่คือศัตรูเราครับ
หาย่านข่อยผ้ากินเนาะ
ศัตรูที่เราไม่กลัวลงที่ไม่ลงน้ำ
ว้าย
วายกางเกงขาสั้นหมดสิทธิ์เลย
อย่าไปย่าน
อย่าไปย่านนั้น
เออไม่
อย่าไปย่านมึงนึงค่อยดึงออกบักยาวแล้วนี่
เออไม่ ไม่กลัวแล้ว
โอ้โห
โอ้